กดติดตามเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PANNAWAT Channel ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะเป็นตัวทางด้านของไอเทมเซต OMEN นะครับ จะมาเปิดแบบคลัง rune และก็ไอเทมพลังแฝงนะครับสำหรับ OMEN นะ ว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ มาดูที่ไอเทมก่อนนะครับ ไอเทมก็ประมาณนี้นะครับผม เซตที่แบบว่าใครจะออกเป็นทารอนเนี่ยต้องแบบว่า rune เลือดนะครับ แต่ว่าใครแบบอยากเล่นแบบว่าสายแบบถึกไปเลยนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะ แบบกันเวทไม่มีของตีแบบนี้ก็เน้นเป็นสาย rune พวก Awake ผสมด้วยนะครับ อย่างเช่น ห้า เม็ดนะ อย่างที่แบบผมเคยเล่นหลายๆคลิปนะสำหรับ OMEN นะครับ แล้วก็มาดู rune นะครับ rune ที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือ Awake นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Golden Golden สิบ นะครับ แล้วก็ Spirit สิบ นะครับ แล้วก็ Dragon Claw นะครับ แล้วก็ใช้อีก rune นะเป็น Awake ห้า นะครับ แล้วก็ Golden ห้า นะครับ อันนี้ใช้ใช้เฉพาะแบบไม่ได้ออกเป็นทารอนนะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ ส่วนพลังแฝงนะครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้นะสำหรับ OMEN นะอยู่ไหนวะ นี่ มีกดแช่ด้วยนะครับ ใครที่ไม่ไม่ต้องการแช่แบบไม่ชอบก็ใส่เป็น Recover ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ OMEN นะมาเปิดให้ดูนะครับ หลายๆคนแบบว่าอาจจะบอกไม่ตรงคลิปอะไรนะครับ ก็มาเปิดให้ดูแล้วนะครับ ประมาณนี้ไปดูในเกมเลยครับผม ขอดาว เฮ้ย ของ่ายไปเพื่อน เกมนี้เราเจออันเลนนะครับ พอดีแบบว่าตัวแก้ทางเลย ไม่ใช่เราแก้ทางนะ เขาแก้ทางเรานะครับ แต่ว่าช่วงวิวหนึ่งเราสามารถเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับ อ่า เราก็จะเวลสองก่อนครับ เห็นปะเราก็จะสามารถกดเลนเขาได้ ตอนนี้เราถึงตายได้นะ โอ้ โดนยกพอดี โอ้ย ว่าจะคิวในป้อมมัวแตกนะครับ ยิงนะสุดท้ายนะไม่มีอะไรกันนะครับ โอ้ ตรงพุ่มไม้นะครับ แล้วก็เก็บเวลสองก่อน แล้วก็มาเทรดกับเขานะครับ เฮ้ย เดี๋ยวมาเรามานะครับ ครั้งนี้น่าจะไม่มีสปินแล้ว ตายเนี่ย ถึงเพื่อน สวย ดึงกลับมา ตีหนึ่งทีเรียบร้อยผม อื การเทรดใน offlane นี่ต้องระวังนะครับสำคัญนะเจอแบบว่า สายเลนกลางอะไรมาแบบ แก๊งเรานะป่านะ แต่มันก็ยากนะครับแบบว่าในแรงนะพยายามแบบว่า กดมากับเพื่อนนะเลนกลางนะครับเพราะว่าจะไม่มีการสื่อสารอะไรเลย ค่อยๆฟาร์มไปนะครับ ข้างล่างรู้สึกว่าจะมีไฟ เราเคลียร์กลางไปเลยนะครับเพราะว่าน่าจะไปไม่ทันแล้วตอนนี้ เคลียร์เสร็จเราเทรดต่อได้นะ โอ้น่าจะสี่ครับเอาไม่ได้วะ เดี๋ยวเรากลับเลนไปฟาร์มต่อเลยกันนะครับ ค่อยๆฟาร์มเรื่อยๆเราถึงเกาะไฟก่อน ข้างล่างโดนวะ ตัดป่าตัดทรัพยากรเขาให้หมด อุ้ยข้างล่างเสียป้อมโอ้โหว่าจะไปตัด wave นะครับอันเลนลงล่างนะอันนี้ลืมบอกเลยนึกว่าแบบ อันเลนรอซ้อนเพื่อนนะเฮ้ยรอมารับข้างบนอ่ะแบบ safe safe อ่ะ เอาโผล่ด้านล่างเฉยนะครับกลายเป็นว่าเราเสียป้อมนะครับ เค ที เกมนี้เป็นโมเลนแบบยืนเลนด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วแบบ ต้องยื้อให้ถึง late game นะครับยังไงก็ชนะแน่นอน ไม่ได้วะ เค ที ไปบนเพื่อน ได้เนี่ยซิลสวย น่าได้ชัวร์นะครับซิลใจเย็นมากยังไม่กด ulti หรือไม่มี ulti วะ <laughs> น่าจะแบบเอาชัวร์แหละนะแบบ ยังไงก็ตายนะครับ อยู่บนสองสามโอเคแบบนี้เราได้ได้ข้างล่างนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับที่จะแบบ เสียด้านบน ธรรมดานะครับทำเลนล่างนะครับบนแตกนะ แบบนี้ก็แบบควรที่จะ safe safe นะปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับ เอ้ยไม่กลับหรอ ดุไป ซิลเพื่อน ซิลช่วยด้วยมีพลังแฝงดูดเลือดแปดร้อย มาดิ โอ้โหแรกว่ะช็อตเนี้ย เสียดายว่ะบนว่าไงรวมกลุ่มแล้ว ทางนี้เรามาเติมไฟบ้างนะเพราะว่าป้อมด้านล่างของเราค่อนข้างที่จะโล่งนะครับ โอ้ยกดล้างว่ะ โอ้ยว่าจะล็อกไฮยาเตะนะครับไม่ได้ไม่ได้เพื่อนถอยถอยถอย โอ้ข้างล่างก็ดันฟรีอีก ตรงนี้ยังไงซิลโอ้โหไม่ได้ว่ะ อาเลนฟรีล่างแล้วลืมทำเวฟเลย กะแบบว่าจะมาเติมแล้วแบบ รีบลงไปนะครับ เสียล่างแบบนี้ไม่คุ้มเลยถึงแม้จะได้คิวนะ เอาดิเพื่อน ป้อมต้องแลกด้วยชีวิตกดล้างแล้ว ลุมเข้าไป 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 เอ้ย แต่ข้างบนเราก็เสียแล้ว หนึ่งแรกหนึ่งครับ วิกเตอร์มาเลนเรานะ ออฟลาสนะ นี่นะเป็นการหยอกกันนะ เฮ้ย ถอยถอย ไปแล้ว โอ้โห มาแบบไม่ได้ตั้งตัว ลงมาไหมเนี่ย น่าไม่ลงนะครับ ฟาร์มไปก่อนนะ ถ้ามาจริงเราก็มีฟิกนะครับ โอเค ทามมิ่งบนนะครับ มาเพื่อน เอาจริงๆเราแค่เล่นรอเวลาก็ได้นะตอนนี้ เปิดสายเพื่อน อยู่กลางคนเดียวอย่างนี้มันเสี่ยงเหลือเกิน มันเสี่ยงเกินไปแล้ว อืม มังกรเลยเพื่อน เฮ้ย โอ้โห อัพใส่ด้วยยังไง ตีมีบอกขอวิ่งไล่ตดใส่หน่อย ยังไงครับ รู้สึกว่าเราจะโดนปิดนะ เราไม่มีป้อมสองนะครับ ต้องถอยนะ ตอนนี้ กลางก็จะโดนว่ะ เอาโดนทุกเลนเลยไป ยังไงเลนกลางน่าจะเคลียร์ได้นะครับ เฮ้ย ดวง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  ทุกคนเห็นผมไหม โอ้ สวยได้ดวงแล้วน่ะ สวย ออกแล้วผมบอกแล้ว ชิบหายวะ เฮ้ย โอ้ล่วงหมดเลย โอ้โห เพื่อน ถอยเพื่อน ถอย อุ้ย ไหว ไหว เลือดเด้งรัวๆ เลือดเด้งรัวๆ นี่ไง มาดิ OMEN ช็อตนี้ OMEN ข้างแล้ว <laughs> มาดิ โอ้ย จริงแบบแพ้ไฟเฉยเลย ด้วงน่าจะกดเกิดมานะครับ นี่ข้อดีของการแบบว่ากดเกิดมานะ ขวาไปก่อน ไม่รู้ว่าเกมเราจะออกทรงๆหน้าไหนนะ ตอนนี้แบบไปได้ทุกหน้า โอ้เรียบร้อย ซิลไม่ได้ขยับนะ โดนดีแลกผลักสองทีอย่างนี้ ไปหวั่นเลยครับ กันได้เอากันพอเพื่อนเราไม่ต้องเล่นนะครับไฟสี่ห้ายังไงก็เสียเปรียบได้เสียคอมไปแล้วนะปล่อยปล่อยไป เศร้าอ่ะเกมนี้แบบทรงๆเปิดคองอยู่หรือเปล่าน่าจะเปิดแล้วนะเห็นเมื่อกี้ไฮยา เตะไป ซิลโดนอีกแล้ว ทำเวฟบนสวยเลยเฮ้ย เขายังไม่เปิดคองเฉยเนี่ยทุกคน โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้ ยื้อให้เร็วที่สุดเฮีย ชัตดาวน์เลยวะ เฮ้ย เอากลางได้ปะแตกสองอย่างนี้ กลางไปกลางไปกลางไป เฮ้ยสองแล้วโอ้โห ลิกเตอร์มีล้างนะไม่อยากหลอกลิกเตอร์เลยวะเอาดิ เฮ้ยซิลเข้าไปข้างในสวยเก็บด้วงได้ ลิกเตอร์ก็แตก เฮ้ยเราจบไม่ได้หรอ ผมเก็บแดงก่อน เดี๋ยวนะเพื่อนเขาเหลือสามคนเขาไม่ไปโถมกันหรอ ช้าแล้ววะ เสียดายวะ เอาป้อมพอเพื่อน สวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโดดมา โอ้ย โอเคได้อยู่ ออกเพื่อนออกต้องออก เรียบร้อยวะ ดึงกลับมาตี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  ตีตีมาดิเออขอแรกก่อน ไม่โอ้โห เรียบร้อย อืม โมเรนผมเกิดยังเนี่ยคิดที อุ้ยอะไรดีอะไรดีตายแล้ว โอ้โหมิโล่ถอยเลยชิบหายไปแล้ว ไม่ตีสู้นะครับเมื่อกี้พลังแฝงผมเด้งไปแล้วนะเพราะว่าแบบ ถ้าตีสู้ยังไงเลือดก็ไม่เด้งนะครับ โอ้ล็อกชิวมาแล้ว เฮ้ยแตกหมดทีมอย่างนี้น่าจะไม่รอดว่ะทุกคน เอ้ยโอ้โหเคลียร์พลาดด้วย นายแตกอีกแล้วอ่ะ โอ้เหนื่อยยังเลย แผลเฉยเลย เฮือ เอีกแล้ว เราทำดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ การเล่น OMEN นะสำหรับแบบว่าเซตไอเทม rune นะครับ แล้วก็พลังแฝงอะไรต่างๆนะครับ ตามที่ผมบอกนะ ใครที่แบบว่าอยากเล่นสายทารอนแบบเนี้ย ก็พยายามใส่ rune เลือดมาเยอะนะ ใครที่แบบว่าอยากเล่นสายเลือดแบบว่าเอาตามที่ผมก็ได้แบบ